อาร์เทมีส เทพีแห่งดวงจันทร์ การล่าสัตว์ และเทพีผู้ดูแลปกป้องหญิงสาว เทพีอาร์ทิมิส หรือไดอาน่าในภาษาโรมัน คือเทพีแห่งการล่าสัตว์ เทพีแห่งดวงจันทร์ และเป็นเทพีแห่งความรักทางใจ ตำนานการกำเนิดกล่าวว่า เป็นธิดาฝาแฝดของเทพเจ้าซูสกับนางอัปสรเลโต มีพี่ชายฝาแฝดคือเทพอพอลโล ซึ่งเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์และการเล่นดนตรี เทพีอาร์ทิมิสมีชีวิตโลดโผนกว่าเทพีองค์อื่นๆ เพราะว่าพระองค์ทรงโปรดการล่าสัตว์และชอบชีวิตโสด จนเทพเจ้าซูสประทานนางอัปสรผู้ไม่ต้องการแต่งงานจำนวน 50 ตนให้เป็นบริวาร สาเหตุที่พระนางไม่ต้องการมีความรักก็เพราะมีความหลังฝังใจจากที่แม่ของตนต้องทรมานกับการคลอดบุตร และในเวลาที่ประสูติเทพีอาร์ทิมิสก็ซึมซับความรู้สึกนั้นได้ พระนางจึงไม่เชื่อในความรักและไม่ต้องการคู่ครอง เทพีอาร์ทิมิสวิงวอนให้เทพซูสสาบานว่าจะไม่จับคู่สมรสให้พระนาง หรือให้นางสมรสไม่ว่ากรณีใด และให้พระนางเป็นเทพีผู้ครองพรหมจรรย์ ซึ่งเทพเจ้าซูสก็สาบานโดยให้แม่น้ำสติกซึ่งไหลรอบนรกนั้นเป็นพยาน ในตำนานของกรีกนั้นกล่าวว่าเทพีอาร์ทิมิสทรงสาบานตนเป็นเทพีพรหมจรรย์ร่วมกับอาธีนาและเฮสเทีย ต่อหน้าแม่น้ำสติก นางชิงชังชีวิตสมรส ความรัก และการยุ่งเกี่ยวกับผู้ชาย แต่สิ่งหนึ่งที่เทพีอาร์ทิมิสไม่ปฏิเสธคือ การมีสหายเป็นชายที่รักการล่าสัตว์เช่นเดียวกับนาง สหายคนสนิทของเทพีอาร์ทิมิสมีนามว่าโอไรออน ซึ่งเขาผู้นี้เป็นนายพรานผู้ฉมังในการล่าสัตว์ และมีสุนัขคู่ใจชื่อว่าซิริอุส